สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนลูกซองปั๊มที่ขายดีที่สุดในโลกมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยตรวจเช็คให้ดีนะครับปืนปลอดภัย นี่เลย Remington 870 โอ้โหจับเมื่อไหร่ก็ชอบเมื่อนั้นนะครับศูนย์จริงๆศูนย์เป็นแบบไรเฟิลสามารถที่จะปรับระยะการยิงได้นะครับทางซ้ายของตัวปืนตรงกระโหลกนะครับจะเขียนคำว่า Remington 870 กระโหลกเนี่ยทำมาจากเหล็ก ลำกล้องก็เหล็กนะครับความยาวลำกล้องเนี่ย20 นิ้ว ในส่วนของกระโจมทำมาจากไม้แกะลาย checker ลวดลายสวยงามนะครับที่เห็นอยู่ นี่นะครับเป็นปืนที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหราคาประหยัดมากถูกนะครับพานท้ายก็ทำมาจากไม้ด้านหลังก็จะมียางนะครับค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับลวดลายเนี่ยโอ้โหสวยนะบอกเลยสวยงามนะครับปุ่ม safe ผลักจากซ้ายไปขวาเข้า safe นะครับขวามาซ้ายก็ปลด safe นะครับเป็นแบบ ปั๊ม action นะครับในหลอดบรรจุกระสุนนะครับของปืนกระบอกนี้จุได้4นัด แล้วก็ในรังเพลิง1นัดนะครับก็จะเป็นลูกซองปั๊มนะขนาด12 เกจนะครับ ศูนย์อย่างที่บอกไปนะครับเป็นศูนย์แบบไรเฟิลนะผมชอบนะเล็งได้ค่อนข้างง่ายนะครับดีมากๆเลยนะครับศูนย์แบบนี้นะในการจัดศูนย์ค่อนข้างจะได้ละเอียดนะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำตัวปืนไปทดสอบนะครับการยิงที่ระยะต่างๆนะครับถ้าเผื่อว่าใครมีไว้ในครอบครองนะครับถือว่าโอ้โห โชคดีนะบอกเลยว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆที่มีตัวปืนที่สุดยอดแล้วตอนนี้บอกเลยว่าหายากมากนะ Remington 870 ต่อไปจะทดสอบตัวปืนนะครับ Remington 870 นะกระบอกนี้ สวยงามคลาสสิกต้องบอกว่าเป็นที่สุดนะครับของปืน pump action ของคนไทยเลยนะครับ ระยะทดสอบนะครับจะอยู่ที่ 10 เมตร นะเป้าที่เห็นอยู่นะครับทางด้านขวา ระยะ 10 เมตรลูกที่ใช้คือ OO Buck 9 เมตรนะครับ มาลองดู พร้อมนะครับ ปลด safe เรียบร้อยลองดูเล็งจี้นะครับไปที่กึ่งกลางเลย ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะ Remington 870 โอ้โหสบายนะครับแบบนี้ ดูกลุ่มกระสุนนะ เนี่ย ประมาณสักกำปั้นเดียว 9 เม็ดอยู่ครบเลยนะครับทั้ง 9 เม็ดชุดนี้นะครับจะทดสอบนะครับโดยการจับกระสุนแบบ 4 นัดนะครับกับตัวปั๊ม Remington 870 นะครับ ปืนเข้า safe ไว้นะครับลองดู ระยะ 10 เมตร พลิกปืนหนีบไว้นะครับ จับ 4 ยัด มันจะติดนิดหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ปลด safe ขึ้นลำนะครับ จำนวน 4 นัดนะระยะ 10 เมตร ปืนปลอดภัยนะครับโอ้โห นิ่มนวลนะบอกเลยเป็นปืนที่ยิงได้นิ่มนวลมากๆนะครับ ไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ ไป นี่นะครับโอ้โห สบายนะครับอยู่ในตัวคนทั้งหมดเลยต่อไปนะครับจะเป็นการยิงเปรียบเทียบระหว่างตัว Hatsan Ascot Amgard กับตัว Remington 870นะครับดูเรื่องของแรง recoil นะจำนวน2นัดนะครับผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิง เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับทั้งสองกระบอกนะครับ สัมภาษณ์ผู้ยิงนะครับตอนนี้เลยนะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่แบท
ยังรุนแรงเหมือน 870 มาตรฐานเดิมครับ
ถ้าเผื่อว่าเทียบกันความแรงเป็นไงบ้างฮะก็คือพอๆกัน
พอๆกัน
นะครับพี่โน้ต
ครับ ก็ ผมว่าตัวนี้ก็นุ่มดีนะฮะใช้ได้อยู่
ครับ พอพี่โน้ตเป็นเจ้าของปืน Remington 870นะครับกระบอกนี้ก็เพิ่งจะลองได้ยิงดู
<laughs> ใช่ใช่ ครับ เพิ่งจับครั้งแรกครับ
เพิ่งจับนะครับก็ถือว่าพอๆกัน
พอๆกัน
โอเคขอบพระคุณนะครับผมครับ มาสุดท้ายนะครับ เหลือกระสุนอยู่3นัด นะบรรจุลงไปนะครับ เข้า safe เพื่อความปลอดภัย บรรจุจากหลอด2 3นัด อ่ะมา ปลด safe นะครับ พร้อมแล้วยิง พร้อมแล้วยิง ปืนปลอดภัย โอ้โหสัมผัสถึงความนิ่มนวลนะของปืนกระบอกนี้ได้ชัดเจน นะยิงได้สบายนะครับนี่ Remington 870ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Remington 870นะปืนปลอดภัยนะครับ นี่ ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆนะครับอย่างที่บอกไว้ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าถ้าเป็นปืนปั๊ม ก็ต้องยกให้ Remington 870นะครับแบบนี้เลย โอ้โหยิงได้ smooth นิ่มนวลแล้วก็เรื่องของ recoil ไม่เจ็บเลยนะบอกเลยว่ายิงได้สบายนะครับแต่วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสนามยิงปืนบ้านก่ำจังหวัดระยองนะครับพี่โน้ตนะแล้วก็พี่แบทเนี่ยพาผมมายิงปืนที่นี่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่นะครับแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ